สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ เต็มหัว เต็มตัวไปหมด นักร้องดัง โชว์ร้องเพลงบนเวที ไม่ใช่แค่แฟนคลับประเทศไทยเท่านั้น ที่ชื่นชอบนักแสดงนักร้อง ดารา ก็จะคอยติดตามผลงาน และมีการแสดงที่ไหน จะคอยติดตามไป ขอบอกว่าเปย์หนักมาก ล่าสุดที่ประเทศอินเดียก็ไม่แพ้ที่ไทยเช่นกัน ในเรื่องของการเปย์เชื่อว่าหลายคนคงอยากเป็น เออร์วาชิ ราดาดิยา นักร้องสไตล์โฟล์กชื่อดังของอินเดีย เพราะขณะนี้เธอกำลังทำการแสดงอยู่บนเวทีภายในอีเวนท์ที่จัดขึ้นในรัฐคุชราตของประเทศอินเดียนั้น เธอได้ทิปหนักมาก จนทำให้คลิปของเธอกลายเป็นไวรัลในอินเทอร์เน็ตชั่วข้ามคืนเลยทีเดียว ในอินสตาแกรมส่วนตัวของนักร้องสาวได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ดังกล่าว เป็นภาพขณะที่เธอกำลังร้องเพลงอยู่บนเวที เต็มไปด้วยเงินจำนวนมากที่มีแฟนๆ ด้านล่างคอยโปรยขึ้นมา ซึ่งจู่ๆ ก็มีชายอีกคนเดินขึ้นมาจากหลังเวที ชายหนุ่มคนดังกล่าวไม่ได้เดินมามือเปล่า เพราะเขามาพร้อมกับถังใบใหญ่ที่ใส่เงินเอาไว้เต็มถัง ก่อนที่จะเทธนบัตรทั้งหมดลง จนเงินท่วมตัวไปหมด แล้วเขาก็เดินจากไป ในคลิปจะเห็นว่านักร้องสาวมีอาการแปลกใจอยู่ แต่ก็ยังพยายามเล่นดนตรีร้องเพลงต่อไป ท่ามกลางกองเงินเป็นภูเขา และด้วยจำนวนเงินมหาศาล และ reaction ของ FC ทำให้คลิปนี้กลายเป็นไวรัลในอินเทอร์เน็ตอย่างรวดเร็ว คลิปนี้นี่เองที่หลายคนได้เห็นกับตาแล้วว่าคำว่าเงินทองไหลมาเทมาเป็นแบบนี้นี่เอง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ